สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเป้พวีนะครับซึ่งวันนี้ ผมจะมาสอนโหลดเกม People Playground ใหม่นะครับเพราะว่าตอนเวลาผมเปิดไอตัวไฟล์นี้นะครับผมมันจะแบบเรียกว่า มันจะไม่เห็นนะมันจะไม่เห็นเลยครับ ผมมาเป็นแล้วไม่รู้ครับ ผมจะอัดแยกนะครับผม เพราะว่า ว่า แอปที่ผมอัดอยู่นะครับผมมัน มันใช้สำหรับเอ่อ ไอตัวไอตัวไฟล์ไม่ได้ครับผมก็จะอัดแยกอีกทีในมือถือนะครับผม โอเค แล้วก็อันดับแรกเข้าไปที่ Steam แล้วก็เข้าไปอันนี้นะครับผม นี่มันจะมีสองคลิปนะครับวันนี้คลิปสอน แล้วก็พิมพ์ว่า People Playground เหมือนเดิมครับผม คือแบบโหลดไป ตามผมเลยนะครับผมไป เข้าตามผมเลยครับ แล้วลิงก์ไอตัวแอปที่ เอ้ย แล้วลิงก์ไอตัวนี้นะครับผม ผมก็จะทิ้งไว้นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่ People Playground นะครับผม เลื่อนมาข้างล่าง แล้วก็กดตามผมเมื่อกี้นะครับ แค่รอวินาทีนะครับผม รอสิบนะครับผม รอสิบวินาที รอสิบห้าเลยครับ โอเคครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปกดไอโปรดาวน์โหลดนะครับผม มันจะไม่ได้ ไอ้มันแบบ ผมก็ยังไม่เคยหรอกครับ พอมันขึ้นไฟล์นะครับผม มันไม่ใช่ไฟล์ที่เราจะได้ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็กากบาทไฟล์นี้ เอ้ย แล้วกากบาทนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็กลับไปกดอีกทีนะครับผม มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ไม่ต้องกดเอาแค่ร้อยมาดาวน์โหลดประมาณนี้ครับผม แต่ว่า ผมดาวน์โหลดไปแล้วครับผม ผมก็เลย ไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วครับผม ก็กดกากบาทไปเลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะไปอัดคลิปแยกอีกทีนะครับผม ขอเวลาไปอัดคลิปในโทรศัพท์ก่อนนะครับ เอ้ย อัดคลิปในมือถืออะไรครับ บ๊ายบาย